สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TORGAMER ครับ แล้วนี่คือเกม FIFA ยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็เป็น part ที่สองแล้วนะครับ ความเดิมจาก part ที่แล้วนะครับ เราก็ได้ลงสนามเป็นนัดแรกนะครับ แล้วก็ยิงได้ถึงสองประตูเนาะ สร้างความประทับใจให้กับแฟนบอล รวมไปถึงตัวโค้ชด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่านัดนี้เราจะได้ลงเป็นตัวจริงไหมนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมขอ skip ข้ามวันไปก่อนเนาะ อ่า เดี๋ยวมีแข่งนะครับ เดี๋ยววันที่สิบเก้า โอเคครับ มาถึงเราเช็คที่ Activity นะครับ ว่ามีอะไรเพิ่มไหม ไม่มีนะครับ มีเงินอยู่ แปดพันห้าร้อย นะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะมาฝึกซ้อมก่อนที่จะไปแข่งนะครับ ที่การฝึกซ้อมนะครับ ผมก็จะใช้การ Simulate นะครับ เออ โอเค Simulate มาแล้วนะครับ ได้เลเวลสี่เนาะ อ่า อันนี้ก็จะ Simulate เหมือนกัน โอเคครับ ค่าความเชื่อมั่นของโค้ชก็เพิ่มขึ้นเนาะ Manager Rating สุดท้ายครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้แถบเป็นสีเขียวแล้ว การันตีการลงเป็นตัวจริงแล้วแน่นอนนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวขออัพนิดนึงนะ น่าจะอัพในส่วนของนี่ได้แล้ว นี่ Finisher เอ่อ Finisher and Volley นะครับ โอเค ใส่ให้เต็มครับ ทีนี้ก็พร้อมที่จะไปแข่งแล้วนะครับ นัดนี้ออกไปเยือนเขาเนาะ แล้วก็เล่นเป็นตัวจริงนะครับ ตำแหน่งสไตรเกอร์นะครับ โอเค ไปกันเลยครับผม ตื่นเต้นนะ ได้ลงสนามในนัดที่แล้วเป็นตัวสำรองนะครับ สร้างความประทับใจนะครับ จนมาได้เล่นเป็นตัวจริงนะครับ โอเค เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะครับ มาแล้วนะครับ สนามคนดูเยอะ มาก
Well, it really is a sparkling day for football at one of the great venues in the world game, the Estadio Santiago Bernabeu
นะครับ โอ้โห โอเค มีทั้งแฟน บอลเราเนาะ
in Madrid.
แล้วก็แฟนบอล เจ้าบ้าน
My name is Derek Ray, and my commentary partner, as usual, is Stuart Robson.
นะครับ โอเคครับ ลงสนาม เนาะ
And we have more live action from the pre-season second group stage.
เอ อ ผมขอเล่น ให้ได้เรตติ้ง
It's Stade Brestois,
เจ็ดจุดห้า ครับ
and they face Middlesbrough.
โอเค
Well, Derek, both teams want to get to the knockout stage, so we'll be looking for three points here today.
มาเริ่ม เกมครับ ทางเจ้าบ้าน ได้เล่นก่อนนะฮะ
And it may be pre-season, but there's still silverware on offer, and that will give them confidence going forward into the new campaign.
โอเค พยายาม รักษาพลังเอาไว้นะครับ ถ้าพลังหมดนี่คือจบเลยนะ เอ้า
Poor pass under no real pressure.
เอ้ายังไงเอ้า มาถึง เอ้า ผมได้ก่อน โอ้โห โอ้โห ไปไม่ได้ครับ TORGAMER ได้บอลแล้ว เออ
Now, what can they do from here?
วันนี้มาในชุดทีมเยือนเนาะ โอเค
Lees-Melou.
โอ้ยังไงต่อ ยังไงต่อ
A fine block.
อ่า เอ้ย โอ้โห
Into the keeper's gloves.
ใจเย็นครับ ใจเย็นครับ โอเค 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 อ้าวอ้าวอ้าวได้สวนกลับ
Well, possession ceded.
ยังไงโอ้โหไม่ถึงผม ไม่ถึงนะครับ
Well, I'm sure his heart is beating extra quickly because it's his debut game today.
เออ โอ้โหดู
Stuart, what should we expect to see from him?
เจ็ด นาทีครับ
Well, they were looking a bit thin in the middle of the park.
เออ ส่งมาเพื่อนส่งมาส่งมา
They had to reinforce, and it's a good bit of business in that sense.
มาแล้ ว
It'll be interesting to see how he settles in.
โอ้โห จับ บอลยาวไปหน่อยอุ้ยยังได้
It can take time, but hopefully he get off to a quick start.
อยู่เออ โอเค
Well, that's a really good authoritative tackle.
ได้เป็นลูกทุ่มนะครับ
Throw in here.
ลูกทุ่มลูกทุ่มลูกทุ่ม โอเค
McGree.
โอเคโอ้ เอ้ยจานโดนสกัดดาวรุ่งอีกแล้ว
And he takes on the shot.
เอ้ย
Oh, he couldn't outwit the keeper.
เฮ้ยเมื่อกี้โดนสกัดนะ โอ้โหโดนสกัดดาวรุ่งเฉยเลย เป็นลูกเตะมุมครับ ลูกเตะมุม
Can he deliver it with accuracy?
ลูกเตะมุม
And he clears the danger.
ได้อยู่ ส่งมาส่งมา ผมจะส่อง ไกลแล้วนะโอ
Saved, but still a chance.
้ยโอกาสส่องไกลครับ
Threat over for now, it seems.
เบาไปหน่อยครับ เออ ยังไงยังไง ยังไงเพื่อน จะเอายังไงโอ้โหโยนนะโยน อ่าเสร็จกองหลังแล้วดิ อืม มามาส่งมาส่งมา ส่งมาเพื่อน
McGree.
เรียกบอลครับ
Still on level terms, moving the ball nicely.
โอ้
And just narrowly wide.
ยไม่ตรงกรอบครับ แฟนบอลโอ้โห
Well, it's a good effort from that range, but I think the keeper had it covered.
กุมขมับ เลย ดู โอ้โห เฮ้ย ถ่องไกลเรายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ยังมีโอกาสอยู่ครับเกมผ่านมาสิบห้านาทีครับ อ้าว
They've given it away.
อ้าวอ้าวยังไง โอ้ยโดนแย่งครับ เออ
The attack continues.
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
They're making considerable progress.
โอ้โหโอ้โห ได้อยู่ไหมเนี่ยกองหลังต้องเชื่ออ้าว สกัดไม่ดีเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยใจเย็นเพื่อน มาแล้ว โอเค โกเรายังหนึบครับ
Always going to be the goalkeeper's ball.
ยังหนึบอยู่ยังหนึบอยู่ มา โอเค ผมว่าผมต้องส่งให้คนอื่นบ้างแล้วเออ นะ โอ้โห
This looks more than decent.
อือหือตรงโอเค ตัดมา
A danger here as he runs at them.
โอ้ได้ลูกเตะ มุมอีกแล้วครับ
Corner kick forthcoming.
เริ่มจ่ายบ้างแล้วเนาะวิ่งไปไม่ไหว
Now sending it in. Not the best clearance.
โอ้ย
Oh, he saved it well.
เอ้ย บุกอยู่ฝ่าย
Well, behind for another corner.
เดียวตอนนี้ สุดยอด เดอะโบโลครับเดอะโบนะ เออ ผมมันขึ้นเทคตัวไงอ่ะ อ๋อไม่ได้เหรอ
Clattered away.
เฮ้ยเฮ้ยส่งมาให้ผม ส่งมาหน่อย อุ้ยโดนแย่งไปเลยอะ
Very quick thinking there.
งานงอกแล้วงานงอกแล้ว เออ
Kamara.
อือหือ
Now with Lemelou.
โอเคโอเค โอเค เอ้า โหลูกนี้
Couldn't keep it.
โอ้โหแย่เลยครับ เฮ้ย จะเรียกบอลซะหน่อยมันเผลอไปกดส่ง เออ
Dembele on the ball.
ประตูแรกยังไม่บังเกิดนะครับตอนนี้
Lees-Melou.
อ้าวอ้าว อ้าวอ้าว
Oh, it might be.
โอ้ยชิบหายแล้วครับตอนนี้
It is! They've done it!
โดนขึ้นนำ โอ้โหดู ดู โอ้โห คือต้องบอกก่อนนะฮะ ว่า
Well, here we can see it again.
เรา
It's a lovely ball in behind.
ยิงไม่เข้าเองแล้วก็โดน
Time, but there's still plenty to do from here.
แล้วยิงดีด้วยลูกนี้
Hits it so well, though.
เอ อ
Lots of pace, lots of power, and the keeper just can't react in time.
ยิงดีด้วย ครับ
It's a great strike.
ชิบหายแล้วตอนนี้ โอ้โห งานเข้า นัด นี้ต้องชนะเท่านั้นครับเออ
So the match has restarted. one nil here.
ภาษาได้ลงตัวจริงด้วยนะครับ ยังได้อยู่ไม่เป็นไร
Jonny Howson.
อืม
Paddy McNair.
โอ้โห ยังไงอะเนี่ย
Anthony Dijksteel.
มาหาช่อง โอเค
Just knocking it around, looking to carve out a chance.
โอ้ยมัน อยู่กันเยอะเหลือเกิ
Well, they couldn't keep that sequence going, unfortunately.
น เอ้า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  โดนเตะล่วงไม่ฟาวด้วยอ่ะกรรมการก็ไม่ยอมเป่า โอเคโอเคโอเค มา โอ้ย
A very good tackle.
ทำไมมันเข้าบอลไวจัง เอ อ
That's useful play.
โอเคโอเคโอเคโอ เค
Magnificent challenge to win it back.
โอเค มามามา มาแล้วครับ
Teye.
โอเค
And room for Borough in the wide position.
โอ้โห อื ม
The save was a good one.
เอ้าไม่เข้าเหรอปะโท โหได้ยิงแล้วสวยๆ โอ้ ย
And with that, the attack fizzles out.
อ๋ออ้าวยังนั่นอยู่คุกคิกคุกคิกคุกคิก โอ้ย ตายแล้ว ทำยังไงดีล่ะทีนี้แป๊บนึง
Ellis.
ตายแล้วครับตอนนี้ มีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมดพลังผมเหลือครึ่งหลอด
Honora.
แล้ว
High quality defending.
ใช้พลังเยอะไปหน่อย มามามาตั้งเกมกันก่อน ต้องตีเสมอก่อนเออ
Dijksteel.
โอ้โห
And unable to keep possession.
ดูดิ อือ หื
Well, that's a fine pass.
อ ไอตัวที่ยิงก็ยิงดีเกินครับ
Kamara.
อืม
Van den Boomen.
นัดนี้เราเล่นกันไม่ดีเลยหรือเปล่า โอ้
Takes aim! Well, he hit it with authority.
โอ้ยเกือบไปแล้
Close.
ว เร็ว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 ครับเรียกบอลก่อน เออ อย่าเพิ่งหมดเวลานะ เออ
Riley McGree.
โอ้โห แม่ไม่ ถึงครับ
Now, who can he play it to?
ไม่ถึงเราอีกแล้ว โดนบุก
And the electronic board showing one additional minute.
เรื่อยๆครับ งานงอกของจริงของจังโอเค
Oh, dealt with by the goalkeeper. A chance then for the respective managers to address their charges.
โอ้หมดครึ่งแรกครับ โอ้โห
It is half-time.
ได้จับบอลน้อยมากนะครับ มาเดี๋ยวมีครึ่งหลังอยู่นะครับ โอเคครับ
So back in business here, and Borough are the side chasing the game.
แก้ตัวกัน ใหม่ ประตูแรกยังไม่ ออก อืม โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวส่งทะลุมาครับไม่มีใครอยู่ อือหือ
Lees-Melou.
มาครับมาเอาใจช่วยผมหน่อย นะ
Dembele on the ball.
โอ้โห
Perfect challenge.
โอเคโอเค มาแล้ว มาแล้วเออ
Trying to really get at the opposition here, and he's through here.
เรียบร้อย
To square the game once again.
โอ้โหยิงจนได้ครับ
Exhilarating.
ประตูตีเสมอครับ หมายเลขสิบครับ TORGAMER ยา เมโล
Well, it's a very simple finish in the end, but his movement was really good.
มาแล้วครับ ขู่ขิกกันนิดหน่อยครับ
He just found himself a bit of space in the box when it mattered most.
แล้วก็ ยิงด้วยเท้าขวาครับลูกนี้ โอ้โห สวยงามครับ โอ้โหดูดิ อือหือ ค่อยโล่งหน่อยครับ เออโค้ชดีใจครับ ยิงจนได้ครับเขาอุตส่าห์ไว้ใจเรานะ เออครึ่งแรกเล่นไม่ค่อย
So underway again here on the back of that leveller.
ดีแต่ว่า มา ลืมไปก่อนครับ ต้องชนะครับ
Honora.
ต้องยิงให้ขึ้นนำ
Well, an important piece of transfer news, previously unconfirmed, but now official.
เอ อ เอา โอเคโอเคโอเค โอเค
Milan Skriniar has completed his move to Chelsea.
โอเค
Well, at around forty-five million pounds, I think they paid just the right sort of figure for him because on his day, he can be a top-class player.
มา อือ
I just hope he proves me right.
โอ้โห โอ้โห มา อีกแล้ว
Well, they need to get tighter here.
มาอีกแล้ว
Must take the lead here.
โอ้ย ได้ยิงลูกนี้ครับ
And they remain altogether.
Well, that's a good save, but really he should have scored from there.
แฟน บอลเสียใจ เอ
That's a big chance.
อ โอเค เป็นลูกเตะ มุมนะครับ
Here it is now, a substitution.
โอ้โห
Let's see about the delivery. Well, as a defender, that will sit you down to the ground.
ส่งมาให้ผม ส่องไกลลูกนี้ติด
Tremendous ball.
โอ้โห ส่ง เออ ส่งไปก่อน
Bola. He has time to play it over. The high press was on, and that's a fantastic tackle.
โอ้โหมา โอ้โห ยิงติดอีกแล้ว เฮ้ย ยิงติดครับ จะส่องไกลนะหน่อย
Albert Ellis.
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ เฮ้ยเฮ้ยอย่าปล่อยให้เขาเล่น
Van den Boomen.
เออ มาแล้ว ครับ
Very quick thinking there.
โอ้ยโอ้จานโดนชน ชนล่วงเลยครับตอนนี้
Moving the ball forward with purpose.
เออ
But nothing comes of it.
โอเคโอเค
Good defending it was.
โอเคโอเค ไป ไป มา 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 ตั้งเกมก่อน
Bola.
โอ้โห
And into the last thirty minutes now.
โอ
Read it superbly to take back possession.
้ย ติดติดติด อ้า
And out of play it goes.
วลูกนี้ ลูกทุ่มนะ
Throw in coming up here.
ครับ
Both managers deciding this is the time to change things around.
หกสิบสอง นาที
Both teams going to the bench.
อือหือ โอเค
Well, they stopped them in their tracks.
โอเค ส่งมาแล้วครับ โอ้ มาแล้ว อุ้ย ไม่ผ่านเว้ย เออ
A creative look about this.
อือ หือ ทำไมเขาเลี้ยงผ่านไปได้วะผมเลี้ยงไม่ผ่านวะ
Lees-Melou. Well, he made that interception look routine.
เออ
In truth, it wasn't.
โอเค
Well, this is such a good watch.
โอ้โห
Both teams have played their part in a great game with plenty of good forward play.
เอา เอาเอา
I'm sure we'll see more goals before the end.
โอ้ ไม่ได้ เอ้า โอ้ย มันตะกุกตะกิก
Lees-Melou.
คูคิกโปรดักชั่นจริงๆครับตอนนี้
It's with Lage. And space to cross it.
เสียดาย อ่ะ
Could be.
โอ้ย เกือบไปแล้ว
Oh, that's textbook goalkeeping.
มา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  เออ มาครับ
Could be a chance to break here.
โอเค ส่งครับ อ่ะ ส่งมาแล้ว โอ เค
Well, a clear foul, but the referee letting the play flow.
แอดเวนเท จครับ มาแล้ว มาแล้ว ฉันอยู่นี่ ฉันอยู่ตรงนี้
Tello. Opportunity.
เรียบร้อย
And he scored not once, but twice.
ม้วนตัวยิงโคตร
They simply cannot stop him.
สวย
And no wonder he's enjoying himself.
หมายเลข สิบ ต่อเกมเมอร์ ยาเมโล โอ้โห สุดยอด มาแล้วครับ
Well, it's the perfect finish, isn't it?
ดู
As you can see, you can't place it better than that, can you?
ดูภาพช้านะ ม้วนตัวยิงเลยโอ้โห เข้าเท้าขวาข้างถนัด นะครับ ดู โอ้โห นี่ ขึ้นนำแล้วนะ จากโดนตอนแรกนะครับ ตีเสมอแล้วขึ้นนำฮะ โอ้ไปต่อครับ ต้องการแฮตทริกนะครับ เออ โอเค
What a big moment in the dying embers.
ผม ต้องการแฮตทริกครับ
Will it prove decisive here?
ส่งก่อน เออ มา
Riley McGree.
โอ้โห
Saved, but still a chance.
ได้สองลูกนี้ครับ นิด เดียว นิดเดียว
And problem solved for now.
เออ
Kamara.
อือเสียดายอะ ส่องเบา ไปหน่อยเออ
Just fifteen minutes remaining.
อ่ะมาแล้ว
Well, he's won the ball.
โอ้โห
Oh, fancy footwork.
โอ้ย
Still be able to do a bit of damage.
เรียบ ร้อย แอสซิสครับลูกนี้
Well, it looks easy when you can put them away like that.
เดี๋ยว ดูภาพช้านะ โอ้โหสามหนึ่งครับ สุดยอดสุดยอดน้องเออ โอ้โหดู
Well, the initial save is a good one, as you can see, but unfortunately, it dropped straight to an opponent.
ดูครับ มีโอกาสได้ส่องด้าน ซ้ายครับโอ้โหแล้ว
A bit unlucky, really.
ยืนถูกที่ถูกเวลาจริงๆครับ โอเคครับ นำไกลแล้วตอนนี้
Tale of four goals in this match now.
ไกลแล้วตอน นี้
Three one it is.
เอ้า เอาเอายังไงยังไง
Opportunity.
ยิงลูกนี้เข้าไปสิครับ
Seal the hat-trick.
เฮ้ย
A masterclass in finishing.
จะง่ายก็ง่าย อะไรกันเนี่ย
Just can't stop him today.
โอ้โห สุดยอดกอดกับแฟนคลับหน่อย เฮ้ย อยู่ดีๆ จะง่ายก็ง่ายเฉย
Well, here we can see just how good this goal is.
ดูดิ โอ้โห
It has everything. Skill, pace and power.
โอ้ยิงเท้า ซ้ายอีกแล้วครับคมกริบ
There was no stopping him there.
อืม โอ้โห นี่ โอ้ภาพสวยด้วย เออ อือหือ เฮ้ย นี้ได้ นี่ โค้ชบอก เยี่ยมมาก เยี่ยมมากนะครับ เออ โอเค
So the game continues.
ไปต่อครับ
It's been a Borough masterclass, and it's a matter of how many you just feel.
ไปต่อแล้วตอน นี้เครื่องมันติด แล้วอะดิ เครื่องมันติดแล้วยังไง เอ้า โอ้โหเกือบฉก
Erel
เอ้า ฉกได้ไหมอืม
under pressure here.
ไม่ได้ เฮ้ย ยิ่งเล่นยิ่งยิ่งมัน เครื่องผมติดแล้วตอนนี้
Lees-Melou.
ครึ่งแรกเครื่องฝืด
Kamara.
อ้าวโอ้โห
An inability to keep hold of the ball there.
ไม่ได้ไม่ได้ สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง โอ้โห เอ้า เอ้า นิดเดียว ยังไง ยังไง โอ้โห นิดเดียว โอ้โหติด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 
He's lost it.
ไม่เป็นไรครับ มา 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 เอาอีกแล้วนะ เอาอีกแล้วนะ
Teo.
เออ ส่งหน่อย เออ เอา
Very quick thinking there.
แหม ตอนนี้พลังผมแม่งเหลือน้อยนิดอะดูดิ
Ellis.
ดูพลังผมดิ
Honora.
หลอดแดงแล้วครับ เออ เพราะว่าเราเลเวลน้อย โอ้โห
It is a decent looking attack here.
โอ้โห โอ้โห ดู ยิงลูกนี้ โอ้โห ยิงติด โอ้ย กด กดผิด กดผิดอีกแล้ว มันไม่มีช่องให้เรายิง
What about the stoppage time situation?
โอ้โห
Two minutes the word.
คือเราแฮตทริกเรียบร้อยแล้วครับวันนี้
Ellis.
ค่ำคืนแห่งความสุขนะครับ โหนี่อัดเจ้าบ้านคาบ้านบอกเลย
Duhaime.
โอ้โห
Well, let's see about the cross.
โอ้ย
It might still be problematic.
เรียบร้อยครับมิดเดิล สโบครับบุกมา
And there it is, the full-time whistle here, and it's a victory for the visitors.
อัดคา บ้านสี่ประตู ต่อหนึ่งนะฮะ
Well, Derek, they were the better team all over the pitch.
และคน นี้ครับ
We saw good individual performances.
คือแฮตทริกนะครับหมายเลข
We saw an attack which was always threatening,
สิบครับ ต่อเกมเมอร์ยาเม
and they played really well.
โล
What a performance that was today.
ดีใจอ่ะดูดิเออ โอ้โห ดูภาพช้าครับอือหือ
And he takes on the shot.
หมุนตัวยิงสวยนะ อืม
Oh, he couldn't outwit the keeper.
โดนปัดไปครับเออ นี่ครับ ผมได้ยิงมั่งนี่เฮ้ยลูกนี้ก็สวยนะ
And just narrowly wide.
โอ้ไม่ตรงกรอบ น่าเสียดาย
Well, it's a good effort from that range, but I think the keeper had it covered.
โอ้ เซ็งครับเออ นาทีที่ยี่สิบสามครับ
Not the best clearance.
โอ้โหดู อื
Oh, he saved it well.
ม ยังไงโจ๊ะ
Well, behind for another corner.
เข้าไปทีนึงครับผม โกแม่งโคตรหนึบแหละผมบอกเลย เออ ดูดิ
Lees-Melou.
ลูกนี้มั้งที่ โดนใช่ปะ
Oh, it might be.
ไม่ใช่ เออใช่ ด้วยลูกนี้แหละ
And a goal here! There it is!
เออ เนี่ยโดนหนึ่งศูนย์
They've done it!
ดูดิเสียศูนย์เลย โดนพี่เขายิงไปนะครับ
Van den Boomen.
กลับมาที่นาทีที่สี่สิบสี่ครับ
Takes aim!
โอ้โหได้ยิงอีกแล้วครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ตรงกรอบเนาะ มาแล้วนาทีที่สี่สิบ เก้ามา
Trying to really get at the opposition here.
แล้วครับ ประตูตีเสมอครับดู โอ้โห
And they've done it
สองลูกนี้ครับ
to square the game once again.
เรียบร้อยตีเสมอนะประตูนี้นะ
Exhilarating. And they need to get tighter here.
มาอีกทีนึงครับ นาทีที่ห้าสิบสี่ครับ
Must take the lead here.
อือหือ
Oh, he's been denied.
โอ้โหโจ๊ะไปที
And they remain locked together.
เนี่ย โคตรหนึบอ่ะ
Well, that's a good save, but really...
นาทีที่เจ็ดสิบสองครับยังไง
Teo.
ม้วนตัวยิงลูกนี้ลูกที่
Opportunity.
เรา ขึ้นนำใช่ไหม เออขึ้นนำ
And he scored not once, but twice.
โอ้โหสวย
They simply cannot stop him. And no wonder he...
อือหื อ
Oh, fancy footwork.
นาทีที่เจ็ดสิบแปดครับ ได้ยิงลูกนี้ครับ โอ้โหมาเข้าเท้าเพื่อน
Might still be able to do a bit of damage.
สุดยอด
And a goal!
ไม่ ได้นัดกันเลยนะเนี่ย
Well, it looks easy when you can put them away like that.
เออ มานาทีที่เจ็ดสิบเก้าครับลูกนี้ครับ โอ้โหดู
Opportunity.
ซัดด้วยซ้ายครับ
And a goal to seal the hat-trick!
เป็นประตูชัยครับสี่
A masterclass in finishing.
ประตูต่อหนึ่ง
Just can't...
เรียบร้อย เออ โอเค ไป มีความสุขแล้วครับวันนี้ เออ คิดว่าเราน่าจะได้ลงเป็นตัวจริง ต่อต่อไปนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ อ่า เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะครับ ตอนนี้เลเวลเท่าไหร่เอ่ย เลเวลสี่อยู่เนาะ ยังฝึกซ้อมไม่ได้นะครับ เพราะว่าเพิ่งซ้อมไปนะครับ เออ ขอเช็ค Activity หน่อย มีเงินอยู่ แปดพันห้าร้อย แต่ว่าผมว่าผมจะเก็บให้ได้เกินหมื่นก่อนนะครับ ค่อยไปซื้อเนาะ อืม อ่ะ มันยังทำอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้นะครับ ใช่ไหม เพราะว่าผมเพิ่งอัพไปนะครับ โอเค เฮ้ย อัพได้นี่ว่า อ๋อ อัพไม่ได้ เพราะว่าต้องรอ level up ก่อน โอเคครับ จากการเล่นเมื่อกี้นี้ทำให้รู้ว่า เอ่อ ตัวนี้สำคัญมาก ไอเนี่ย ไอ stamina เนี่ย เพราะว่า stamina เราน้อยมากนะครับ เออ วิ่งแป๊บแป๊บหมดแรงนะ ก็เดี๋ยวต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็ยึดตำแหน่งตัวจริงได้ถาวรแล้ว เพราะว่าแถบตัว Manager Rating นะครับ ที่อยู่ทางซ้ายบนน่ะ เห็นปะ มันเป็นสีเขียว นี่เป็นไง โอ้โห ลงไปสองนัดเองนะครับ แล้วก็ยิงได้ถึง โอ้โห สามประตูนะครับ แฮตทริกนะครับ บอกเลยว่าอนาคตสดใสนะครับ แต่ก็ยังเหลืออีกกี่แมตช์วาผมดูก่อน เออ เออเฮ้ย มันจะเปิดบอลลีกแล้วเหรอ ดูดิ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอดูปฏิทินก่อน ปฏิทิน ปฏิทินต้องดูที่ ที่ซีซั่น นี่ไงเจอแล้ว อ่า วันนี้วันที่ยี่สิบใช่ไหม เราเหลือแมตช์อุ่นเครื่องอีกในวันที่ยี่สิบสาม นี่วันนี้นะ เออ แล้วในสัปดาห์ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นบอลลีกแล้วนะ อืม เราต้องพามิดเดิลสโบครับ ขึ้นไปเล่นพรีเมียร์ลีกให้ได้นะครับผม โอเคเนาะ อ่า ประมาณนี้ก่อนนะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับผม